คือวิธีการเลือกสวในครั้งนี้เนี่ย
ครับ
ก็ถูกแล้วที่เรียกว่ามันเป็นการวิธีการที่แปลกประหลาดแล้วก็มีความซับซ้อน
ใช่
มากที่สุด
ใช่ครับ
ครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
ก็มันเลือกกันตั้งแต่นั่นอ่ะคือสมมติว่าคุณวิสูตรอยากจะเป็นสวก็ต้องไปสมัคร ในอำเภอที่คุณวิสูตรเกิด
ครับ
นะครับ
ครับ
หรือว่า อาจจะอยู่ที่นั่น ติดต่อกันเป็นเวลายาวนานตามที่กฎหมายกำหนด ทีนี้ก็ต้องระบุว่าจะสังกัดกลุ่มไหน
ครับ
เขามีทั้งหมด 20 กลุ่ม
เรา 20 ปีเลย
20 กลุ่มกลุ่มไหน
ครับ
ทีนี้เนี่ยพอ เสร็จแล้วเนี่ยก็มาเลือกกันเองนะครับ
ครับ
สมมติว่าอำเภอนี้เนี่ย มีกลุ่มนักข่าวไปสมัครสัก10 คน
ครับ
ก็เลือกกันเองให้เหลือ5 คน นะครับ
อ่า
ในกลุ่มนี้นะ เลือกกันเองอันนี้คือในรอบแรกในขั้นแรก ทีนี้พอ
เริ่มแรกคือต้อง ไปเริ่มที่อำเภอใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
สถานที่เลือกเนี่ยก็เข้าใจว่า
จากอำเภอไปจังหวัดจังหวัดมาเริ่มประเทศใช่ไหมครับ
น่าจะเป็นที่อำเภอนะครับกกต.เขาคงกำหนดไว้ที่อำเภอ
ครับ
นะก็คือเขาจะนัดวัน
ครับ
เลือกนะวันใดวันหนึ่ง
ครับ
ทีนี้ในอำเภอเนี่ยมันก็จะมี2ขั้นนะครับ คือขั้นแรกก็คือเลือกกันเอง
ครับ
ในภายในกลุ่ม ให้เหลือ5 คน
ครับ
ครับเป็นการเขาเรียกว่าเป็นเลือก ขั้นต้น นะจาก10ก็เหลือ5ในกลุ่มเนี้ย แล้วก็จากนั้นเนี่ยพอในขั้นสอง เนี่ย
ครับ
ก็ มีการนำไป เลือกข้ามกลุ่ม นะ เลือกข้ามกลุ่ม
ครับ
ก็คือเราจะต้องเลือกกลุ่มอื่นนะครับ เลือกข้ามกลุ่มแล้วก็เอา3ลำดับแรกของแต่ละกลุ่มเนี่ย เข้าไปเลือกกันต่อที่ระดับจังหวัด
อืมอืม
เพราะงั้นเนี่ย3ลำดับแรก ของแต่ละกลุ่ม จากตอนแรก5ใช่ไหมครับตอนนี้ก็
สามอำเภอครับ
เหลือ3นะ
เรือสามอ่า
ก็ ครับใช่ ก็ประมาณ แล้วก็จากนั้นเนี่ย อันนี้ก็ผ่านการเลือกระดับอำเภอนะ
ครับ
ทีนี้ก็ไปเลือกระดับจังหวัด ด่านที่2ระดับจังหวัดก็เหมือนกันครับ ก็จะมีการเลือก ขั้นแรกกับขั้นสองเหมือนกัน
ครับ
ขั้นแรกก็คือเลือก กันเองภายในกลุ่มเดียวกันเพราะงั้นเนี่ยกลุ่มผู้สื่อข่าวอีกสัก10อำเภอ
ครับ
อื่นๆเนี่ย ก็มาเลือกกันเอง สมมติว่าคุณวิสุทธิ์ติดไป3ติดไป3ลำดับแรกใช่ไหมครับ
ครับสามอำเภอสามอำเภอที่สามจังหวัดแรกส่งเข้ามาที่จังหวัด
ทีนี้พอไประดับจังหวัดเนี่ยก็มีนักข่าวจาก อำเภออื่นๆอีก3คนนะสมมติมี10อำเภอก็30คน
ครับ
ก็เลือกกันเอง
ครับ
ในระดับจังหวัดขั้นแรกเลือกกันเองนะครับ แล้วก็เลือกกันเองเนี่ยก็ เอา5คนเหมือนกัน5อันดับแรกนะเป็นตัวแทนของกลุ่ม
ครับ
นะครับ จากนั้นก็ไปเลือกขั้นที่2เลือกขั้นที่2ก็คือเลือกกัน ระหว่างกลุ่ม ก็คือเอาทุกกลุ่มอ่ะ20กลุ่มเนี่ยให้เลือกกันเองระหว่างกลุ่ม
ครับ
แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยก็เอาคนที่ได้คะแนนสูงสุด2ลำดับแรก
ครับ
ก็ ไปเลือกต่อในระดับประเทศ เลือกต่อระดับประเทศ ก็ จากนั้นเนี่ยก็ใช้2ขั้นตอนเหมือนกันนะครับก็คือเลือกกันภายในกลุ่ม ระดับประเทศ นะซึ่งในระดับประเทศเนี่ย เขาจะเอา10อันดับ
ครับ
คะแนนหมายถึงว่าคะแนน1 ถึง 10คนแรกของกลุ่มนั้น นะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย ก็ เลือกกันข้ามกลุ่มเหมือนกันนะ แล้วก็เลือกกันข้ามกลุ่มก็ คราวนี้ก็เอา10คน10คน แล้วก็ ท้ายที่สุดเนี่ยมันก็จะได้กลุ่มละ10คน20กลุ่มก็คือ200คนนะครับ
200 คนอ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ย ในแต่ละขั้นตอนเนี่ย ก็คือตั้งแต่อำเภอ ถึงประเทศเนี่ย มันจะมีการเลือก สองขั้นนะในแต่ละระดับนะครับ
สองขั้นครับ
คือเลือกกันเองภายในกลุ่มอาชีพเดียวกัน
อันนี้อันแรกขั้นที่หนึ่ง
อันนี้คือขั้นแรกแล้วก็จากนั้นเนี่ยก็เลือกข้ามกลุ่ม
ครับ
ก็ระดับอำเภอก็เป็นแบบนี้จังหวัดก็เป็นแบบนี้ประเทศก็มีสองขั้นแบบนี้เหมือนกัน
เลือกข้ามกลุ่มนี้มีโอกาสเลือกทุก 20กลุ่มเลยใช่ไหมฮะอาจารย์
แต่กว่าจะได้มาก็เหนื่อย อะไรนะครับ
แต่มีเลือกครับก็เลือกข้ามกลุ่มนี้ถูกว่าทุกกลุ่มก็ต้องเลือกกันเองแล้วล่ะ
ใช่ใช่ทุกกลุ่มก็จะเลือกกันเอง
เลือกระหว่างกันใน 20กลุ่ม
ใช่ ถูกครับ
อืมครับ ครับ ถ้าอย่างนั้นก็แปลว่า รอบนี้เนี่ย ที่บอกว่าไม่ต้องหาเสียงนี่ค่อนข้างชัดเจนใช่ไหมฮะเพราะว่า ประชาชน ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเลือกใช่ไหม <laughs> เพราะว่า คนที่เลือกก็คือ
ประชาช
กลุ่มอาชีพเดียวกันและกลุ่มค้าวิชาชีพที่จะอยู่ในข่ายในการผู้สมัครถูกไหมอาจารย์
นทั่วไป ใช่ประชาชนอย่างพวกเราเนี่ยนะ
ไม่มีสิทธิ์เลือก
คุณวิสุทธิ์เนี่ยไปสมัครได้ถ้าอยากมีสิทธิ์เลือกนะ
อ่า
หมายถึงว่าถ้าอยากจะใช้สิทธิ์เลือกเนี่ยต้องไปเป็นผู้สมัคร นะ
อ่า
ก็เสียเงินไปสัก 2,500 บาท
2,500 2,500 ต่อคนใช่ไหมต่อคน
นะ ใช่ต่อคนครับ ก็ไปสมัครแล้วก็ไปใช้สิทธิ์อย่างนั้นได้ครับแต่ถ้าหากว่าไม่ไปสมัคร
อืม ครับ
ก็ไม่ได้ใช้สิทธิ์
เราได้แต่นั่งดูและวิจารณ์
นั่งดูใช่อย่างผมเนี่ย ไปสมัครไม่ได้เพราะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ
ครับ
ถ้าไปสมัครเนี่ยก็ต้องลาออกก่อน
อ่า
ต้องลาออก
ตัวที่รัฐต้องลาออกก่อนลาออกทันใช่ไหมเขาไม่มีกำหนดเวลาใช่ไหมสมมติอาจารย์ลาออกก็มาได้เลยใช่ไหม
ใช่ ลาออกก็ได้เลยครับก่อนวันรับสมัครเนี่ย น่าจะได้เลย
ครับ
ครับ
ครับ งั้น แล้วรอบนี้เขากำหนดว่าบรรดาพรรคการเมืองนักการเมืองผู้เกี่ยวข้องทางการเมืองลงสมัครไม่ได้หรือเข้ามายุ่งเกี่ยวไม่ได้เนี่ยอาจารย์คิดว่าจะปลอดจากการเมืองจริงป่ะเนี่ย
มันในทางความเป็นจริงเนี่ย ไอ้กฎหมายระเบียบมันเป็นสิ่งที่เป็นทางการนะ
ครับ
แต่ว่าในการปฏิบัติที่เป็นจริงเนี่ย มันไม่สามารถหลีกเลี่ยงพวกอำนาจและก็อิทธิพลทางการเมืองไปได้
อืม
นะ
ครับ
มันย่อมเข้าไปแทรกแซง ในทั่วทุกหัวระแหงนั่นแหละนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เช่นเดียวกัน ก็ได้ยินข่าวว่า ก็มีสสที่อาจจะทรงอิทธิพลบางคน เขาก็เริ่มมีการจัดตั้งคนของเขาเหมือนกัน
ครับ
ที่จะลงไปสมัครเนี่ยนะครับ
อ่า ครับ
แต่ว่าก็ ลงไปสมัคร ก็คงจะ ในระดับอำเภอเนี่ยมันอาจจะผ่านได้ ในระดับจังหวัด ก็ มีโอกาสผ่าน แต่ระดับประเทศเนี่ยมันไม่แน่นอนครับ
อ่า ครับ
ว่าจะได้หรือเปล่านะคนที่ลงไป จัดตั้งลงไปเนี่ย เพราะงั้นก็ ถ้าหากว่ามี การที่จะลงไปจัดตั้งก็อาจจะ ต้องใช้เงิน มากอยู่พอสมควรแต่ว่าอาจจะน้อยกว่าตอนสมัครสสนะครับ
แน่นอนมันจะน้อยกว่าแล้วเราใช้ไม่กี่คนนะอาจารย์
ใช่ใช่ ตอนสมัครสสเนี่ยจะใช้เยอะ 30-40 ล้านอะไรก็ว่าไป แต่สวเนี่ยก็อาจจะใช้ไม่ถึงขนาดนั้น
ครับ
ถ้าหากว่า
ครับ
มีความพยายามในการซื้อเสียงจริงๆก็ทำได้
อืม ครับ
แต่ว่าก็ ต้องใช้เงินมากพอสมควรแล้วก็มันก็ไม่มี
อืม
มันไม่มีหลักประกัน 100% นะครับว่าในระดับประเทศเนี่ยมันจะได้หรือเปล่า
ครับ แต่ก็ไม่มีหลักประกัน100%เหมือนกันนะว่า ระดับกระทั่งระดับประเทศจะไม่มีการแทรกแซงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเมืองหรือผู้มีบารมีหรือผู้มีอำนาจต่างๆนะอาจารย์นะ
อ๋อใช่ไอ้นั้นก็ไม่มีหลักประกันเหมือนกันแล้วการแทรกแซงเนี่ย
ครับ
มันก็อาจจะทำได้ ง่ายกว่าเพราะว่า คนจำนวนที่เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยมันก็น้อยกว่า อาจจะมีการพูดคุยเจรจาต่อรองกัน เป็นเครือข่ายนะครับอย่างเช่นสมมติว่าเป็นเครือข่ายบ้านใหญ่เนี่ยเขาจับมือกันเนี่ย
ครับ ครับ
คุณวิสุทธิ์
อ่า
แล้วก็ผลัดกันเกาหลังเนี่ยผลัดกัน อันนี้คนของฉันก็เลือก ให้
เอาเลือก
ของคุณฉันก็เลือกให้อะไรแบบเนี้ยก็อาจจะเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับ
อ่า ครับ ครับ นี่ถ้าเกิดว่าเรามองข้ามช็อตเรื่องการ เครือข่ายการล็อกกันการช่วยเหลือกันการแทรกแซงนะอาจารย์นะ อาจารย์เห็นภาพว่าหลังจาก การได้สวชุดใหม่เนี่ย หลายคนบอกโอ้โหเนี่ยยังไงก็ตามแต่การเมืองต้องเปลี่ยนแล้วล่ะสวที่คอยฟังแต่คนที่แต่งตั้งมาจะหมดไปละ การเมืองหน้าใหม่ก็จะเข้ามารัฐบาลก็จะสั่งการไม่ได้อย่างเงี้ยนะภาพที่หลายคนคิดเนี่ยจะมีโอกาสได้เห็นนะครับอาจารย์ครับ
ผมว่ามันมีความหลากหลายมากขึ้นนะ ถึงแม้ว่าบางส่วนเนี่ย
หลากหลายมากขึ้นนะ
หลากหลายมากขึ้นถึงแม้ว่าบางส่วนอาจจะผ่านระบบจัดตั้งก็ตามแต่ว่าคนที่มี
เพราะ ครับ
ความคิดเป็นอิสระหรือว่าคนที่มีชื่อเสียงเนี่ยก็จะได้เปรียบนะ คุณวิสุทธิ์คนมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักเนี่ย
อ่าใช่ใช่ครับ
นะเขาอาจจะมีคนอื่นที่เขามาเลือกอะไรต่างๆเหล่านี้
ครับ
ก็อาจจะมีคนเหล่านี้เข้าไปบ้าง โอกาสที่จะสั่งซ้ายหันขวาหันแบบที่มาจากการแต่งตั้งของคสช.เนี่ย มันก็ยากขึ้น แต่ว่าพอเข้ามาแล้วเนี่ยผมคิดว่า เขาก็คงจะต้องมีการจัดกลุ่ม คนที่มีความคิดคล้ายๆกัน หรือว่าคนที่อยู่ในเครือข่ายเดียวกันคนที่เป็น พวกพ้องเดียวกันเนี่ย ก็อาจจะมีการเกิดกลุ่มขึ้นเอง ทั้งโดยธรรมชาติและก็โดยความพยายามในการจัดตั้ง ของ
อืม
คนที่อยู่ภายในสวกันเองเพื่อที่จะสร้างเป็นอำนาจในการต่อรอง ของกลุ่มขึ้นมา
ครับ
ก็เป็นธรรมดาในทางการเมืองนะครับ
ครับ
พอเข้ามาเป็นกลุ่มเป็นก้อนแบบนี้เนี่ย มันไม่มีลักษณะของความเป็นปัจเจกบุคคลหรอกแต่ว่ามันจะมีลักษณะของการมีแนวโน้มที่จะรวมตัวกันของกลุ่มที่มีความเหมือนกันภายใต้เกณฑ์อะไรบางอย่าง
อืม
ขึ้นมานะครับบางคนอาจจะรวมกลุ่มกัน
ครับ
เพื่อภายใต้ความคิดอุดมการณ์เดียวกันก็มี หรือว่าอาจจะรวมกลุ่มกันเพราะว่าถูก คนบางคนทำตัวเป็นแกนนำแล้วก็ พยายามจัดตั้งเครือข่ายขึ้นมา อันนั้นก็คงมีครับ
ครับ ครับ
แต่ว่ามันคงไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมากนัก ครับเพราะ
อืม
การที่จะไป ชี้นำหรือว่าควบคุม มันก็ยากลำบากขึ้นกว่าสว
ครับ
ในยุคปัจจุบัน
ครับ แล้วถ้างั้นก็แบบนี้แต่ว่าสวชุดใหม่ อำนาจผูกขาดอยู่ที่กลุ่มใหญ่ๆคงจะกระจุกกระจายมากขึ้นนั้นโอกาสของตัวแทนวิชาชีพหรือภาคประชาชนจริงๆก็มีโอกาสมากขึ้นใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
มีมากขึ้นนะครับ อย่างเช่น ถ้าคุณวิสุทธ์ดูนะครับ คืออย่างน้อยๆเนี่ยใน20กลุ่มเนี่ยกลุ่มอย่างกลุ่มสื่อมวลชน
ครับ
ก็คงจะมีความเป็นอิสระ
ครับ
นะหรือว่ากลุ่มภาคประชาสังคมองค์กรสาธารณประโยชน์ ก็จะมี
ครับ
แล้วก็อาจจะมีกลุ่มพวก อะไรล่ะที่เป็นกลุ่มการศึกษากลุ่มในกฎหมายกระบวนการยุติธรรมอะไรแบบนี้นะครับ
ครับ
ก็คงจะมีคนที่มีความหลากหลาย
ครับ
มากขึ้นกว่าในปัจจุบันคนที่มีความคิดทางการเมืองที่หลากหลายนะครับ
ครับ ครับ เอาล่ะเพราะฉะนั้นในภาพใหญ่อาจารย์คิดว่าเมื่อมีความหลากหลายเข้ามาการผูกขาดจะน้อยลงเนี่ยมันจะทำให้การเมือง นับจากหลังจากได้สวชุดใหม่จะมีการเปลี่ยนแปลง จากภาพที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ไหมครับอาจารย์ครับ
ผมคิดว่า ก็น่าจะเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ
บ้าง
แต่ว่าเปลี่ยนแปลงไปบ้างเพราะว่า
นะบ้าง ครับ
คือสว มีบทบาทที่สำคัญอยู่อันหนึ่ง
ครับ
ก็คือเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการร่างรัฐธรรมนูญนะหรือการโหวตแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ย
ครับ
ก็ยังมีบทบาทนี้อยู่
ครับ
นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเกิดขึ้นแล้วก็สวมีความหลากหลาย ต่างๆเนี่ย มันก็อาจจะทำให้ อาจจะเอื้ออำนวยหรือว่าเป็นอุปสรรคต่อการแก้รัฐธรรมนูญก็ได้นะครับ
ครับ
นี่ก็เราก็ยัง ไม่สามารถตอบได้ชัดเจนเพราะว่ายังไม่เห็นองค์ประกอบที่ชัด ว่าสวนั้นเนี่ยมาจากไหนแต่ถ้าหากว่าได้สวที่มีแนวคิด ในเชิงของที่ก้าวหน้า ความการเมืองที่ก้าวหน้าขึ้นเนี่ยนะครับ เราก็อาจจะได้เห็นการแก้รัฐธรรมนูญที่มีความก้าวหน้ามากขึ้น
อืม
แต่ได้ถ้าหากว่าได้สวในกลุ่มเครือข่ายความคิดเก่า หรือว่าอยู่ในเครือข่ายของกลุ่มบ้านใหญ่
ก็จะเหมือนเดิม ครับ
อันนี้เนี่ยก็อาจจะเป็น ปัญหาอยู่บ้างครับในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ แล้วในขณะเดียวกันเนี่ย บทบาทที่สำคัญของสวนอกจากเรื่องของรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ย ก็มีเรื่องเกี่ยวกับ ตัวกฎหมายต่างๆนะครับ ที่เขาจะต้องพิจารณา เหมือนกัน ซึ่งถ้าหากว่าได้สวที่มีความก้าวหน้ากฎหมายอะไรที่จะช่วยในการแก้ไขปัญหาประเทศเนี่ยมันก็อาจจะผ่านไปได้
ครับ
สะดวกขึ้น รวมทั้งบทบาทที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือการเลือก กรรมการองค์กรอิสระ
องค์กรอิสระ
ครับใช่ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็
ปปช เนี่ยฮะมีอะไรกัน
ปปชกกตศาลรัฐธรรมนูญ
กกต ศาลรัฐธรรมนูญ
ทั้งหมดฮะ ทุกองค์กรนะครับ
ครับ
จะต้องผ่านสว
ซึ่งหน้าที่อย่างเงี้ยสสไม่มีนะแต่ ก็อยากจะเยอะนะฮะสสไม่มีอำนาจในการเลือกองค์กรอิสระตัวเอง
สสไม่มีครับสสไม่มีอำนาจ
แต่ผ่านสว
มีแต่สวครับที่มีอำนาจนี้
ครับ ครับ ดังนั้น บทบาทที่จะหายไปหรือแตกต่างจากชุดปัจจุบัน หลักน่าจะเป็นเรื่องอำนาจในการเลือกนายกรัฐมนตรีใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
อ๋อใช่ครับถูกแล้วครับสวชุดใหม่จะไม่มีอำนาจในการเลือกนายกรัฐมนตรี เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
การกำหนดเกมการเมือง เหมือนกับที่สว สมัยนี้กระทำเนี่ยก็เราก็จะไม่เห็น
ครับ
แต่เกมการเมืองในลักษณะนั้นเกมการเมืองในแง่ของการจัดตั้งรัฐบาล
อืม
เขาจะไม่มีแต่ก็จะเป็นเกมการเมืองในเรื่องของการแก้กฎหมาย
ครับ
เรื่องของการ
ครับ
ตั้งกรรมการองค์กรอิสระ แล้วก็เกมการเมืองในแง่ของการแก้รัฐธรรมนูญ อันนี้เนี่ย ก็ยัง เป็นบทบาทหลักแต่เกมการเมืองในแง่ของการจัดตั้งรัฐบาลหรือล้มรัฐบาลเนี่ย อันนี้ไม่มี
ไปแล้ว
นะครับสวไม่มี
หมดสมการหมดไปแล้ว
ใช่หมดแล้วนะครับ
ครับครับ เอาละเราบอกแล้วก่อนเวลาจะหมดเหลือแล้วสัก3 นาทีอาจารย์พิชัยครับ ถ้าเลือกได้ ในมุมมองของอาจารย์พิชัยเนี่ย กระบวนการได้มาที่สวของประเทศไทยควรเป็นไงฮะ
ควรจะเปลี่ยนครับ คือ
เป็น
ผมคิดว่า20อาชีพเนี่ยก็อาจจะเอาคงไว้เดิมได้นะครับ
ครับ
แล้วก็ให้คือหมายความว่าในแต่ละจังหวัดเนี่ย ก็อาจจะ มีผู้สมัครสว จะสังกัดเป็นกลุ่มอาชีพไหนก็แล้วแต่ ก็สมัครเข้าไป นะแล้วก็ ทุกคนก็มีสิทธิ์สมัคร แล้วก็ลงทะเบียน ว่าตัวเองอยู่กลุ่มอาชีพไหนในขณะเดียวกันก็ให้ประชาชนทุกคนมีสิทธิ์เลือกเหมือนกัน แต่ประชาชนที่จะมาเลือกสวเนี่ย ก็จะต้องลงทะเบียนด้วย
ครับ
ลงทะเบียนว่า ตัวเองเนี่ยเป็นกลุ่มอาชีพไหน แล้วก็อาจจะเลือกตัวแทน ของกลุ่มอาชีพนั้นๆสมมติว่าอย่างนี้สมมติว่าคุณวิสุทธิ์เป็นผู้สื่อข่าวเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็สมัครเลยในฐานะที่เป็นวิชาชีพนักข่าว
ครับ
สมัครกี่คนก็แล้วแต่นะครับสมมติว่าสมัครสัก100 คน แล้วก็จากนั้นเนี่ยก็เอา100 รายชื่อเนี่ย ขึ้นเลยว่าอาชีพนี้ อาชีพนักข่าวเนี่ยสมัครเป็นสว100 คน แล้วก็จากนั้นเนี่ยก็ให้ประชาชนที่ระบุว่าตัวเองเป็นผู้สื่อข่าวเนี่ยโดยการลงทะเบียนนะครับ
เลือก
ลงทะเบียนแล้วก็ให้กลุ่มนี้
อ่า
เป็นผู้เลือกในกลุ่มอาชีพนี้
อ๋อ
เพราะงั้นเนี่ยคนที่มีสิทธิ์ลงทะเบียนก็คือตั้งแต่อายุ18คือมีอาชีพนะครับ
ครับ มีอาชีพในกลุ่มนะฮะ
จะเป็น กำหนด อายุให้สูงหน่อยก็ได้อย่างเช่น สมมติว่าเราไม่แน่ใจว่า18ปีจะมีอาชีพหรือยัง ก็อาจจะกำหนดเป็นสัก20หรือว่า 22หรืออะไรก็แล้วแต่
เป็น20 ปีอ่า
หรือว่า25ก็ได้แต่ว่าให้ประชาชนทุกคนเนี่ย
ครับ
สามารถมีสิทธิ์เลือกโดยตัวเองเนี่ยลงทะเบียน ว่าสังกัดกลุ่มอาชีพใดแล้วก็เลือกสว ภายใต้กลุ่มอาชีพนั้นนะครับ
นั่นแปลว่าคนในองค์กรวิชาชีพก็มีสิทธิ์ที่จะไปเลือก ตัวแทนของตัวเองในกลุ่มทีหนึ่งไม่ใช่นั่งดูเฉยๆใช่ไหมในแง่ของอาจารย์ที่นำเสนอมา
อ๋อใช่ครับก็คือว่าแต่ละคนเนี่ยเลือกของตัวแทนจากกลุ่มวิชาชีพตัวเองเลยไม่เลือกข้ามกลุ่มทั้งนั้นนะ
ครับ
สมมติว่ากลุ่มแพทย์เนี่ย
อ่า ครับ
ก็ใครเป็นแพทย์ก็ไปลงทะเบียนกลุ่มแพทย์พยาบาล
ครับ ครับ
ก็ไปลงทะเบียน
ครับ
เป็นกลุ่มแพทย์พยาบาลแล้วก็มีสิทธิ์เลือกคนภายในกลุ่มเนี้ย
ครับ ครับแต่
แล้วก็บัญชีเนี่ยเป็นบัญชีทั้งประเทศ
อาจารย์พิชาจะขออภัยกำลังคุยสนุกอาจต้องรบกวนหน่อยรอบหน้าได้ไหมครับเดี๋ยวต้องไปฟังข่าวอาจารย์ครับ
อ๋อครับครับได้ครับ
นะ ขอบพระคุณอาจารย์พิชายมากครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับ อาจารย์พิชัยรัตนดิลก ณ ภูเก็ต